สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้จะถ่ายวิดีโอเตรียมส่งงานลูกค้านะครับผมกับชุดเซ็ตแท้งน้ำความสูงที่ 4 เมตรพร้อมกับถัง 2,000 ลิตรนะถัง 3,000 ลิตรนะครับผม1ใบ หลังคาก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับน้ำจะ ทดสอบน้ำติดตั้ง submerse นะครับผมเส้นนี้ก็จะเป็น submerse ขนาด 1,100 วัตต์ใช้แผง mono half cell 4 แผงนะครับผมดันขึ้นไปแท้งน้ำแล้วก็ดันเข้ามาลงสระลงคลองนะครับตอนนี้ เราสามารถดันน้ำขึ้นไปได้นะครับผมจากบ่อบาดาลตอนนี้ submerse แม่งแค่จะอยู่ที่ 80 นะครับผมดันขึ้นถังน้ำได้สบายๆครับผม ตัวแท้งน้ำตัวนี้เราใช้โครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผมตัวฐานรากนะครับเนื่องจากว่าเป็นถัง 3,000 ลิตรเราจะใช้เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กแป๊บน้ำแบบมีเกลียว 2 นิ้วนะครับผมหนา 3.2 นะครับแล้วก็จะเป็นเหล็กถัก รอบๆตัวก็จะเป็นเหล็ก 2 นิ้วแล้วก็นิ้วครึ่งตามสัดส่วนนะครับผม ตัววางถังก็จะเป็น เหล็กคานวางถังก็จะเป็นแป๊บน้ำเหมือนกันครับเราใช้เหล็กกลมทั้งหมดนะครับนอกจากตัวเสาที่รองรับแผงนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการรองรับแผงเป็นเสาอยู่แล้วนะครับไม่มีโหลดไม่มีแรงนะครับเราสามารถใช้เหล็กกล่องได้ครับผม ถ้าเกิดเป็นตัวฐานรากชั้นล่างเนี่ยครับเนื่องจากรับโหลดรับแรง โครงสร้างจะต้องเป็นเหล็กกลมที่แข็งแรงสามารถรับโหลดได้รอบตัวนะครับผมทางนั้นเราจะออกแบบมาให้แข็งแรงสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับผม ตัวโครงสร้างสีนะครับเราจะไม่ได้ทาสีนะครับเพราะเราจะพ่นสีเคลือบทั้งหมดเลยนะครับเป็นเหล็กเคลือบสี2ชั้นเข้าไปเลยนะครับที่ตัวโครงสร้างแท้งน้ำนะครับ ก็จะอายุการใช้งานก็จะยิ่งยาวนานก็ทนยิ่งขึ้นครับผมแต่เราก็จะได้แท้งน้ำที่สวยงาม อายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็คงทนนะครับผมตัวถังก็จะอยู่ได้นานนะครับเนื่องจากอยู่ในร่มนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมในร่มไม่ได้ตากแดดนะครับก็จะไม่มีเปราะไม่มีแตกนะครับผมอยู่ได้นาน10-20 ปีไม่มีปัญหาครับผมตัวนี้อยู่ได้นานครับตัวน้ำก็จะแรงๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับถ้าเกิดเราทดสอบน้ำสามารถที่จะดันสปริงเกอร์ก็ได้นะครับน้ำแรงๆนะครับผมทดสอบดู ก็โอเคนะครับตัวนี้ดันได้ตัวฐานข้างล่างเราจะทำเป็น footing นะครับ footing แล้วก็เทพื้นคอนกรีตแล้วก็จะมีคอนกรีตขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นฐานรองรับตัว ขาเสานะครับขาเสาเราจะไม่ได้ฝังเข้าไปในปูนนะครับเราจะวางบนเพจนะครับเป็น step 2ชั้นแล้วก็ใส่ตัวฐานจรวดยึดทั้ง4ด้านครับแข็งแรงนะครับผม เหตุผลที่เราที่ทำอย่างนี้เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นมาตรฐานนะครับมาตรฐานหมายความว่าคือตัวเหล็กไม่ได้ฝังเข้าไปในปูนจะทนการสึกหรอทนการกัดกร่อนได้นานขึ้นมามากเลยครับผมถ้าเราเอาเหล็กฝังเข้าไปในพื้นปูนนะครับผมก็จะมีปัญหาเรื่อง เหล็กจะถูกความชื้นกัดนะครับผมระยะนานๆปุ๊บเนี่ยตัวเหล็กก็จะผุนะครับผมก็จะโดนกัดแล้วก็จะการใช้งานก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหลีกเลี่ยง ความเสี่ยงทั้งหมดนะครับเพื่อให้การใช้งานที่ดีกับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วเราก็จะเลยวางเพจให้มันลอยขึ้นมานะครับหมดปัญหาเรื่องน้ำขังหมดปัญหาเรื่องการ กัดกร่อนทั้งหมดกับเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับเหล็กนะครับผม นั้นลูกค้ามั่นใจในตัวสินค้าได้ครับผม โครงสร้างมาตรฐานแข็งแรงนะครับผมหลังคาก็จะใช้เหล็กถักแปรคานที่มั่นคงแข็งแรงเลยนะครับไม่มีโยกแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้แท้งน้ำสวยๆแท้งน้ำคุณภาพ ของโซลาร์เซลล์นะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ